Speed Chess และสถานการณ์ในอุดมคติสำหรับ AI ใน F1 ปี สองสิบหก หน่วยพลังงาน ห้าสิบ ห้าสิบ แบบใหม่ของ F1 นำมาซึ่งปัญหาสุดหินในเรื่องวิธีการปล่อยและการเก็บเกี่ยวพลังงานไฟฟ้า นี่คือสถานการณ์ในอุดมคติสำหรับ AI F1 กำลังอยู่บนขอบเหวแห่งวิวัฒนาการครั้งสำคัญ เนื่องจากรถ F1 ยุคใหม่แบบไฟฟ้าสันดาปสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ สามารถส่งมอบแรงบิดและแรงม้าได้อย่างมหาศาล แต่ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องเป็นเวลานาน จึงมีความได้เปรียบที่อาจถึงขั้นชี้ชะตาได้ในการหาจุดแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเก็บเกี่ยวและการปล่อยพลังงาน สิ่งนี้มีผลต่อวิธีการปรับแต่งและการ setup รถ แต่ยังมีผลต่อนักขับด้วย จุดที่เหมาะสมที่สุดนั้นจะแปรผันไปตามแต่ละสนาม วันต่อวัน ยางแต่ละชุด พื้นผิวสนามแต่ละแห่ง ไปจนถึงการคาดการณ์ตามทฤษฎีเกมว่าคู่แข่งของคุณอาจจะทำอะไร มันจะเป็นสมการที่ซับซ้อนอย่างยิ่งในแบบเรียลไทม์และขึ้นอยู่กับสถานการณ์เป็นอย่างมาก คิมมี่พูดถึงการท้าทายในสถานการณ์การแข่งขัน ในแง่ของวิธีการที่คุณต้องใช้พลังงานในขณะต่อสู้กับคนอื่น นั่นถือเป็นก้าวที่ใหญ่มาก และผมคิดว่าปีนี้คุณต้องเข้าสู่ฤดูกาลด้วยใจที่เปิดกว้างมากๆ และในบางแง่มุมคุณจำเป็นต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยเช่นกัน เพราะคุณสามารถเล่นกับพลังงานได้เยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกำลังต่อสู้กับคนอื่น มันเหมือนกับการเล่นหมากรุก แต่เป็นเหมือน Speed Chess หมากรุกที่เร็วมากๆ แน่นอนว่าคุณไม่มีเวลามากนักในการคิดสำหรับทุกการเดินหมาก แต่คุณต้องพยายามนำหน้าคนอื่นไปสองก้าวเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการปะทะกัน เมื่อวางแผนแซงหรือเมื่อคุณเป็นฝ่ายป้องกัน คุณกำลังพยายามคาดเดาหรือบีบให้เขาต้องทำอะไรบางอย่าง นั่นเป็นสิ่งที่เป็นอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่ด้วยพลังงานแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลและตัวเลือกโหมดที่มากขึ้น สมการจึงมีความซับซ้อนขึ้นแบบทวีคูณ แม้แต่รอบ qualify ก็ยังนำเสนอความซับซ้อนในการเลือก เนื่องจากเครื่องยนต์สันดาปเมื่อไม่ได้กดคันเร่งเต็มที่จะถูกใช้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำหรับแบตเตอรี่ ชดเชยบางส่วนสำหรับการหายไปของ อี อาร์ เอส เอช เดิม จึงมีทางเลือกที่สำคัญที่ต้องตัดสินใจโดยนักขับแม้กระทั่งในรอบเดียว ดังที่จอร์จอธิบาย คุณจะมีสถานการณ์ที่เมื่อคุณเข้าโค้งเร็วขึ้น คุณกำลังใช้พลังงานมากขึ้น และเก็บเกี่ยวพลังงานได้น้อยลง ดังนั้นตลอดทั้งรอบคุณจึงจบลงด้วยการมีพลังงานให้ใช้น้อยลง คุณอาจทำเวลาได้ดีขึ้นไม่กี่เศษเสี้ยววินาทีในโค้ง แต่คุณอาจเสียเวลาไป สองถึงสาม เศษเสี้ยววินาทีในทางตรง ดังนั้นนั่นต้องใช้เวลาสักพักเพื่อทำความเข้าใจ การเก็บเกี่ยวเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้คุณได้พลังงานกลับมาเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้นอีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ และแค่ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหน่วยพลังงานใหม่นี้ บรรดานักขับต้องการทำความเข้าใจกับวิธีการขับขี่แบบใหม่ ที่บางสนามอาจถึงขั้นต้องมีการ Lift and Go เพื่อให้ได้รอบ qualify ที่ดีที่สุด เอสเตบันโอคองถึงกับกล่าวอ้างว่าผมคิดว่าเราสามารถลืมทุกสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยขับโกคาร์ทเกี่ยวกับวิธีการขับให้เร็วไปได้เลย แต่มันน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการเรียนรู้สไตล์การขับขี่ใหม่ และหวังว่าจะค้นพบความเร็วจากมัน ทีนี้ลองนำปัจจัยความท้าทายเรื่องยางที่มีอยู่เดิมเข้ามาผสมโรงดู คุณใช้งานยางหนักแค่ไหน แม้แต่ในรอบ qualify และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขัน สิ่งนั้นส่งผลกระทบต่อจุดแลกเปลี่ยนพลังงานที่ดีที่สุดอย่างไร ในขณะที่สมรรถนะของยางเปลี่ยนแปลงไปตามพื้นผิว track ที่มีวิวัฒนาการ มันจะเปลี่ยนวิธีการที่นักขับควรบริหารจัดการพลังงานอย่างไร และถ้าทิศทางลมหรือความเร็วลมเปลี่ยนล่ะ สิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย เมื่อพิจารณาจากความทรงพลังของแบตเตอรี่ ดังที่คิมมี่อธิบาย แบตเตอรี่ที่มีความอ่อนไหวต่อสไตล์การขับขี่อย่างเหลือเชื่อ ดังนั้นขึ้นอยู่กับการควบคุม input ของคุณ มันสามารถเปลี่ยนการปล่อยพลังงานที่คุณจะได้รับในทางตรงถัดไปได้เลย ในการทดสอบ shakedown ที่บาร์เซโลนา โตโต้วูฟสังเกตเห็นว่าในเฟอร์รารี่และเรดบูลวิธีการที่พวกเขาบริหารจัดการพลังงานนั้นแตกต่างจากเรา ไม่ใช่แตกต่างในทางที่แย่กว่า ไม่ใช่แตกต่างในทางที่ดีกว่า แต่แค่แตกต่าง คุณจะปรับจูน map มันอย่างไร เราจะค้นพบในวันอาทิตย์หรือไม่ว่า โอ้ เราไม่ได้ map มันให้เป็นแบบที่จะทำให้เราชนะการแข่งขัน เราแค่ map มันเพื่อตำแหน่งบน grid สตาร์ทที่ดี คนที่ฉลาดที่สุดที่อยู่ในรถและในฝั่งวิศวกรรมจะเป็นผู้ชนะ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นชุดสมการที่ซับซ้อนและมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ที่สมบูรณ์แบบสำหรับให้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เป็นผู้ตอบ เอ ไอ ถูกใช้งานอยู่แล้วใน F วัน ยกตัวอย่างเช่นใน ซี เอฟ ดี ซึ่งมูลค่าของมันในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากข้อกำหนดด้านทรัพยากรตามกฎระเบียบนั้นมหาศาล มันถูกใช้ในการจำลองกลยุทธ์และในการผลิต มันยังถูกใช้แม้กระทั่งเพื่อสแกนกฎระเบียบเพื่อหาช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้นได้ ดังนั้นแน่นอนว่ามันจะมีค่ามหาศาลในการแก้ชุดสมการที่ซับซ้อนอย่างการแบ่งสัดส่วนการใช้พลังงาน ยิ่งมีข้อมูลแบบเรียลไทม์ป้อนเข้าไปจากการแข่งขันมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น จุดที่ เอ ไอ อาจทับซ้อนเข้าไปกลายเป็นการช่วยขับขี่นั้นจะต้องได้รับการป้องกันอย่างระมัดระวังแน่นอน มันไม่สามารถเป็นระบบที่ทำงานเองหรือเป็นอัตโนมัติได้ แต่ในแง่ของการให้คำตอบแบบทันทีแก่วิศวกรสนามต่อบางสถานการณ์ย่อมมีคุณค่าอย่างแน่นอน เรากำลังอยู่บนขอบเหวของบางสิ่งที่สำคัญมากในวิวัฒนาการของกีฬานี้ ดังที่โตโต้ได้เปรยไว้เมื่อเร็วๆนี้ การเล่นกับการบริหารจัดการพลังงานนั้นเกือบจะเหมือนกับปัจจัยในการเล่นเกม แต่โดยไม่ลดทอนคุณค่าในสิ่งที่ F วัน ยึดถือ ผมคิดว่ามันคือก้าวต่อไปของ F วัน ในแง่ของผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ การเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นได้นำมาซึ่งสิ่งที่มากกว่าแค่การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นที่เกี่ยวข้อง เช่นระบบอากาศพลศาสตร์แบบ Active แต่มันอาจจะนำมาซึ่ง ดี เอ็น เอ ใหม่ทั้งหมดมาสู่กีฬานี้เลยทีเดียว